สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อหรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางลาวหรือทางไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้เนาะมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็ช่วงสองโมงกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้กับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ลงมาฮอดวัดฮอดว่าฮอดยอดจอดถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลงมาให้ฮดให้บวชเนาะพ่อแม่พี่น้อง หามยาคุยาซาเนาะใส่กองกองบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะ คนมาเบิ่งติดตามรับชมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ถ้า รออีกครั้งหนึ่งเนาะ
เพิ่นยังบ่ได้จูบ
เพิ่นท่านได้ให้ฮดให้บวชพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าไปติดตามรับชมกันเลยเนาะ
โตจะได้ละขี่เด้อมื้อแลง
โอเคพ่อแม่พี่น้องแล้วจังไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะคนน้อยหรือคนหลายเนาะ วันนี้เขามาฮอดวัด
โตขี่กลางเว้นนะยาแล้ว
ศรีโพธิ์ไชบ้านโคกใหญ่แขวงสะหวันนะเขตเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเมืองอุทุมพรเนาะโดยอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิเริ่มเนาะ เริ่มเฮ็ดตะเลียงใช่ไหมครูเพิ่นก็สิหามประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยคนเฮาก็หลายหลายพอสมควรมาตุ้มมาโฮมกันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงสองโมงกว่าแล้วเนาะเข้าสามโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องยังบ่ทันได้เฮกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิจบสิสิ้นก็คือสามรอบเนาะโอ้ขึ้นเลยพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ สูตรเข้าตูดเข้าเทื่อละเก้าเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ก็สิสามรอบก็คือสิจบสิ้นพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาไปแล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย บุญเดือนสามออกไม้สามค่ำ บุญกองข้าวประจำปีบ้านโคกใหญ่แขวงสะหวันนะเขตอุทุมพรเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมนำกัน เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนามาตลอดเด้อโดยเอามาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องคนบ้านเฮา กับบ้านอื่นแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นใช้สละมาก็สามสิบสามบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ฟ้าเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้เนาะโดย ตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ยพ่อแม่พี่น้องโดย ฮัลโหลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย เออ เด้อ มานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออกลับกลับกลับ เอ้าเจ้าบ่ฮู้สูงเฮ้ย สูงแม่ลูก เออ ว่าพยองพอแห้งกว่า เออ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะโดย สาธุ ห้านหมอลำเรื่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางกะหน้าห้านหมอลำเรื่องเด้อ คนหลายคนแต่ก็ เนาะ
มาคนบ้าน
บ้านเขาสากเขาซาน
ตกแหงเนาะ
เออฝนตกแห้งนะเลย
คนห้าแห่
โอ้ย เด้อขวดเอาเด้อเข่ามันเพื่อเสือไก่แพ้ได้
ทางบ้าน มวยมาทางตาเด้อ ตาเด้อ
รวยนะไก่มือนี่
ไปแล้วรวย
ไก่จนบ่อยากพูดแล้ว
ไก่ไก่กินไก่กิน
ไก่กินเพิ่นว่าปัดเอาก่อน
ปัดเอาก่อนบ่
ปัดเอาก่อน
โอ้
เดี๋ยวจะเบ้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห้านบ่ลำเรื่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทำใหญ่ดีโดเนาะ
ห้านบ่ลำเรื่องลำลองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรือหูเรือตาได้พ่อแม่พี่น้องช่วงกับคำแรงๆเนาะ เขาเจ้าไปช้างเบิดไว้แท้คนฮอดสามรอบจัง เจ้าพิจารณาเลยเฮ้ยเจ้าบ่โจ้นี่บ่ได้สามรอบแล้วเจ้า
ย่าไกเซอร์ให้มันทอดสามรอบ
ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เข้ามาติดตามรับชม เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแห่ฮดแห่บวชบ้านเฮาเนาะโดย
ย่างตู้ จ้าเขาเต็มหัวจะดีแล้ว
<laughs> มักม่วนเปิดเจ้านี่ <laughs> มักม่วนแต่ว่าม่วนได้ มาได้อพ่อพี่น้องเลยเนาะ
บ้านบ้านกันนี่บ้านมึงผู้บ่าวก็มีผู้งามๆเลย นี่ผู้บ่าวบ้านมึงนี่ผู้งาม
ประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ยหกฮ้อนแดดฮ้อนแดด แน่ยังบ่ทันจบทันสิ้นครับพี่น้องเอ้ยเนาะ กองมากองเลยพี่น้อง ไปน้ำสบายดี สบายดีเด้อ มานี่ไม่ดี พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็ได้สองรอบแล้วเนาะยังบ่ฮอดจอดมาถึงอยู่ ยังอีกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังอีกรอบนี้เนาะโดย นี่คือห้านหมอลำเรื่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมกันเด้อทุกคนเนาะโดย ห้านหมอลำเรื่องเฮาแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกที่ทุกท่าน มาติดตามรับชมนำกันเด้อมาร่วมงานร่วมบุญนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวไก่กระตุ้นถ่านดิ โอ้ยสบายดีเด้อ
มาจนที่พ่อแล้วม้วนลูกเดียว
สนใจน้องเลยเนาะพี่น้อง เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวชานท่านสิเอาพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยไก่กินเนาะ จะเต็มเต็มคำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัด จบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านนี่ สี่ฮอดสามหอบแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ะก็ได้สองหอบสามหอบนี่แล้ว ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย แดดแดดเนาะพ่อแม่พี่น้องฮ้อนจุกเจือมานี่แม่จะนาว่าสิหนาวบ่ได้หนาวเนาะ ฮ้อนจุกเจือโอ้ยบุญทานเฮาก็ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ว้าวไปจ้าก็ได้ ปนาง <laughs> เก็บเงินแล้วบ่บัด
พาบ่น่ะ โอ้ยติดตาใจเด้
หมดจอดถึงแล้วเนาะพี่น้องไว้บัด สาธุอยู่ดีมีแฮง เจ็บยาสูได้ความไข่ยาสูมีเด้อ ขอให้ราบรื่นขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าเจ็บอย่าจน ทำงานการกิจใดก็ขอให้ลงให้ดวงเนาะขอให้ อยู่ดีมีแฮง เจ็บยาสูได้ความไข่ยาสูมีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยตาเจอตุยแจก จอดแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็แล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมาโฮมแล้วเนาะ มาหดน้ำหดในแล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้องมาหดน้ำบวชน้ำ น้ำเทหดเทบวชพ่อแม่พี่น้องเลย เทหดเทบวชแล้วเรียบร้อยเนาะเพิ่นก็สิมาอาบน้ำอาบในให้ยาคูพ่อแม่พี่น้องนี่คือห้านเพิ่นเนาะ ห้านเพิ่นอาบน้ำอาบในเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย เริ่มมาแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนเนาะ แต่ครูยาซาเฮาก็แต่ละ จุแต่ละหน่วย หามยาคูยาซาก็เริ่ม ทยอยมาแล้วแต่ละคนแต่ละองค์พ่อแม่พี่น้องเลย มาแล้ว <laughs> โคตรโพเนาะแม่พี่น้องเลย บางเลยแต่กระบะกระบอกเพิ่น โยมนี่เราได้พ่อแม่พี่น้องเราคนก็ได้ จนเมาเลยเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องมาหอดจอดถึงบางนี้มาอาบน้ำอาบในให้เพิ่นเนาะบัดนี้
อันนี้ประกาศชนะและพี่น้องเด้อ ชนะและท่านต้องสารพัดเนาะ
เพิ่นทยอยทยอยมาแล้ว
แต่ละกองแต่ละกองเด้อ อะไรแล้วก็ขึ้นมาไว้ที่วันอ่า บอนเก่า
ลงแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เออชนะ
<laughs> พอโยบโยบลงเนาะเอ้ยคักกะลีเว้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> คักกะลี
แจกยังผู้นำ อ่าถ้าแล้วแล้วก็เอามาแม่นของคุณของไฟของเราเด้อ
วู้ข่าวสารกะ
เออ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจบสิ้นแล้วบาดนี้
นี่ อาจจะภาพจะได้จะภาพพี่น้องเนาะ เออเด้อชนะเด้อพี่น้องเด้อชนะชนะ อ่าให้ยกคู่นางสามารถไว้กองบุญ ไปที่ของของเจ้าเองเด้อ
นี่ก็ ผลหดผลหวดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาหวดยาคมยาชา หดหวดอาบน้ำอาบในให้เพิ่นแล้วเนาะบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิม ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขออยู่ดีมีแฮงเย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนามาตลอดของโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย คลิปหน้ามาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิม นะโอเคพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดี